ดร.ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ ไปที่ Huawei นะ Huawei กับ Samsung หลังจากที่ Huawei ออกมาประมาทเห็นไหมมะเห็นเปล่า Huawei เอาชนะ Samsung ได้แล้ว ฮะ เป็นไง Huawei ประกาศสัปดาห์เป็นที่หนึ่งของโลกในการที่จะแย่งตลาดของ Samsung ได้เรียบร้อยแล้ว แหมออกมาให้ข่าวว่า Samsung นี้กัดฟันกรอดกรอดกรอดเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึง <laughs> อันนี้ผมพูดเองนะ <laughs> ผมพูดเองนะเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยว ปรากฏว่าหลังจากที่ Huawei ประกาศเรื่องของ the winner the winner is Huawei the best of product in mobile นะครับ ผลิตได้มากที่สุดนะครับจำหน่ายได้สูงที่สุด ปรากฏว่า Samsung เองก็ไม่พอใจ Samsung อาจจะไม่ผลิตชิปกิรินให้กับ Huawei อีกต่อไปอ้าว <laughs> นั่น Samsung ดัดหลังเลยบอกเนี่ย หลังจากที่ Huawei นะครับได้ขึ้นนะครับได้ถูกขึ้นบัญชีดำที่ สั่งห้าม ไม่ให้บริษัทในสหรัฐอเมริกาเนี่ยร่วมทำธุรกิจกับ Huawei ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อธุรกิจของ Huawei หลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับธุรกิจสมาร์ทโฟนที่ไม่มีการบริการของ Google Mobile Service หรือ GMS Huawei ก็ฮะ Huawei ไม่มีเรื่องของ Google ใช้นะฮะดูให้ดี จึงทำให้ยอดขายของตลาดนอกประเทศจีนนั้นลดลงแต่ Huawei ขายในจีนดีนะครับถึงไม่มี Google จีนก็ไม่ง้อ <laughs> จีนบอก ไม่ง้อหรอก GMS นะฮะ Google Mobile Service อาตีไม่สนใจ นะฮะ แต่ก็ยังเป็น แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้ Huawei นี่นะฮะยังเป็นที่นิยมในประเทศจีน และเมื่อเร็วๆนี้ทาง Huawei นะครับก็เพิ่งจะโดน TSMC เทเกี่ยวกับเรื่องของการที่ช่วยผลิตชิปให้กับ และก็มีข่าวว่า Huawei เนี่ยจะหันไป ให้ทาง Samsung ช่วยผลิต ชิป กีริน ให้แทน แต่ล่าสุดนะครับไม่ได้เป็นไปตามข่าวแล้วสิหลังจากที่จู่ๆนะครับทางด้านของ Samsung อาจจะไม่ผลิตชิป กีรินให้กับ Huawei ซะแล้ว แต่ก็ยังคงขายจอ OLED หรือ Memory Chip ให้อยู่เหมือนเดิม โดยตอนนี้นะครับก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมไม่ผลิตชิปให้ ซึ่งทางด้านชิปของกิรินของ Huawei นี่นะฮะนอกจากจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงในเรื่องของคุณสมบัติและก็ด้านประสิทธิภาพ เมื่อเทียบกับชิปของExynos และ Snapdragon ซึ่งทาง Huawei ก็ได้ออกชิปเซ็ตของตัวเอง โดยรัฐบาลจีนเริ่มวางแผนที่จะมีการพยายามหาทางช่วย Huawei โดยการทุ่มเงินพัฒนาโรงงานผลิตชิปเซ็ต ในประเทศจีนเพื่อให้มีเทคโนโลยีที่เพียบพร้อม โดยที่ ต่อไปเนี่ยฮะจะไม่ต้องพึ่งพาบริษัทผลิตชิปยักษ์จาก ต่างประเทศ นะครับอย่างเช่น TSMC และ Samsung เพื่อที่จะผลิต ชิปเซ็ตกิริน ให้กับ Huawei พูดง่ายๆคือว่า หลังจากที่อยู่ดีๆ Samsung เกิดเปลี่ยนใจไม่ผลิตแล้ว ชิปกิรินให้กับทางด้านของ Huawei Huawei เอาไว้อะไรเนี่ยอเมริกาก็ไม่ผลิตให้แล้ว พออเมริกาไม่ผลิตให้ครับก็หวังจะพึ่งพิงกับทางของ Samsung Samsung นั้น อยู่ดีๆก็ไม่ผลิตให้เอาถ้าทำยังไงล่ะ ก็เลยตอนนี้ก็ต้องจีนบอกไม่ได้รัฐบาลจีนบอกเฮ้ย Huawei ไม่ได้นะคุณจะมาชื่นชมว่าคุณขายอันดับหนึ่งแต่ขายได้ในประเทศจีนและก็ขายได้กับทางด้านของบริษัทจีนที่อยู่ต่างประเทศ ซื้อไปบังคับให้กับทางด้านของพนักงาน ใช้แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ไอ้ Huawei เนี่ยมันใช้ Google Mobile Service ไม่ได้ มันเล่น Google ไม่ได้มันเล่นเข้า YouTube ก็ไม่ได้นะครับบางคนเป็นยูทูบเบอร์ ก็เข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้ครับนะก็เลยต้องมี2เครื่อง <coughs> เครื่องหนึ่งคือเครื่องของที่นายซื้อให้ <laughs> นายจีนซื้อให้อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องที่นะซื้อขายกันปกติเอาไว้ตัดถ่ายทำเรื่องของ YouTube นะเข้า Facebook เข้าอะไรนะครับทาง Google นะดังนั้นก็ต้องติดตามดูนะครับว่าสงครามนี้จะจบลงอย่างไร เพราะว่า Huawei เองนะครับออกมาให้ข้อมูลนะครับออกมาให้ข่าวว่า คือจากรายงานเนี่ย ทางด้านของ TSMC เนี่ย จะไม่จัดหาชิปให้แล้ว ดังนั้นเนี่ย เมื่อทาง Samsung เนี่ยไม่จัดชิปให้ ไม่จัดชิปกิรินให้อีก ก็จะทำให้ Huawei นั้นต้องซื้อชิปของ MediaTek Dimensity หรืออาจหันไปใช้บริการชิปของ Superturn เดี๋ยว Spreadtrum Spreadtrum นะครับเพื่อนร่วมชาติแทน อย่างไรก็ตามนะครับทาง Huawei เองก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้ชิปขนาด 5 นาโนเมตร หรือ 7 นาโนเมตร ซึ่งต้องใช้เวลาหลายปี ประมาณก็เกือบ 5 ปีนะฮะถึงจะแข่งขันกับบริษัท TSMC และ Samsung ได้ ซึ่งตอนนี้เองครับบริษัทผลิตชิปของประเทศจีนอย่าง SMIC ก็ยังสามารถผลิตชิปขนาดเล็กได้ที่สุดได้ที่ 14 นาโนเมตรเท่านั้น ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีนี้นะฮะเทคโนโลยีตัวนี้ไปสู้กับ Samsung หรือ TSMC ได้ ก็เลยจะเป็นทำให้นะอวดเก่งนักปากดีนักนะชนะเลิศใช่ไหมผลิตขายในประเทศจีนในอันดับหนึ่งก็ทำเป็นโชว์เป็นไงล่ะนะครับเจอ Samsung ดัดหลังเข้าไปไม่ผลิตให้ Huawei ก็ต้องชีช้ำนะครับระกำซวงกันต่อไปนะครับหรืออาจจะต้องมาใช้บริการชิปของ Spreadtrum นะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติ และก็แต่ทีนี้ไอ้ Spreadtrum นี่เนี่ยมันใช้ได้แค่ประมาณ 5 นาโนเมตร หรือ 7 นาโนเมตรเนี่ยมันก็ไม่พร้อมที่จะไปต่อสู้กับตลาดโลกเขาได้นะครับก็เลยเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก Huawei นะฮะก็ต้องมาติดตามดูฮะเรื่องนี้ว่า Huawei จะแก้ปัญหายังไงรัฐบาลจีนจะช่วย Huawei แก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ